ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก นายกรัฐมนตรีสวนปปชไม่มีหน้าที่ขีดเส้นแจกเงินดิจิตอลจะให้ใครเป็นเรื่องของรัฐบาลถูกต้องครับถูกต้องเลยนะครับวันนี้นะครับปปชไม่ได้มีหน้าที่ขีดเส้นและปปชเขาก็ไม่ได้ขีดเส้นด้วยครับปปชเขาเสนอแนะเขาเตือนมาเท่านั้นเองรัฐบาลไม่จำเป็นต้องฟังผมบอกแล้วและย้ำเสมอว่ารัฐบาลไม่จำเป็นต้องฟังใครรัฐบาลไม่ต้องสนใจใครรัฐบาลไม่ต้องไปสนใจอิรักค่ายลมองค์กรไหนอิสระทั้งนั้นเพราะอะไรครับรัฐบาลมีอำนาจเต็มในการทำนโยบายอะไรก็ได้ในการใช้งบประมาณของแผ่นดินยังไงก็ได้ในการจะออกพรบก็ได้พรกเงินกู้ก็ได้รัฐบาลมีอำนาจเต็มอยู่แล้วไม่ต้องสนใจไปฟังแล้วรัฐบาลรออะไร ทำไมไม่ลงมือทำทำไมไม่รีบทำทำไมไม่ทำโครงการและนโยบายของตัวเองแจกเงินให้กับประชาชนไปเลยนะครับถ้ามันช้าพรบมันช้าก็ออกเป็นพรกเลยก็มีอำนาจอยู่แล้วทำไมถึงไม่ทำนะเพราะฉะนั้นวันนี้นายกรัฐมนตรีนะเป็นคนให้สัมภาษณ์เองวันก่อนให้สัมภาษณ์อ๋อจะต้องรอนะครับจากปปชส่งเอกสารข้อมูลมาก่อนว่าปปชส่งมาไงเพื่อเราจะมาตึกพอปปชออกมานะครับเตือนออกมาแนะนำออกมากับบอกว่าปปชไม่มีหน้าที่มาขีดเส้นอย่างงู้นอย่างนี้อ้าวสรุปแล้วคืออะไรแล้วคุณไปรอปปชทำไมนะไม่จำเป็นต้องรอปปชครับวันนี้ผมบอกเลยนะครับว่ารัฐบาลไหนก็แล้วแต่ จะทำนโยบายอะไรเป็นอำนาจของรัฐบาลอยู่แล้ว ถ้ารัฐบาลคิดว่ามันเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติเป็นประโยชน์ต่อประชาชนแล้วไม่ได้ผิดกฎหมายไม่ต้องไปสนใจไม่ว่าจะเป็นกฤษฎีกาปปชธนาคารแห่งประเทศไทยหน่วยงานองค์กรอิสระหน่วยงานรัฐศาลรัฐธรรมนูญไม่ต้องสนใจศาลไหนก็ไม่ต้องสนใจครับถ้าคุณคิดว่า เกิดประโยชน์ต่อประเทศชาติเกิดประโยชน์ต่อประชาชนแล้วไม่ผิดกฎหมายดำเนินโครงการเลยครับดำนี้หน้าที่เลยครับแต่วันนี้นะครับคุณอ้างเรื่องนั้นอ้างเรื่องนี้อ้างเวลานั้นอ้างเวลานี้แจกไม่ได้เพราะอย่างนั้นอย่างนี้เพราะต้องรอความคิดเห็นของปปชพอความคิดเห็นของปปชมาไม่ถูกใจตัวเองนะครับไม่เป็นไปตามที่ตัวเองต้องการก็ออกมาบอกว่าปปชไม่มีหน้าที่ไม่มีอำนาจขีดเส้นคืออะไรครับ คืออะไรครับ วันนี้คุณต้องการสนับสนุนความคิดของตัวเองเท่านั้นวันนี้ผมบอกเลยครับถ้าคุณเป็นนายกรัฐมนตรีและเป็นรัฐบาลที่มีความสามารถนะครับมีประสิทธิภาพคุณต้องลุยดำเนินหน้านโยบายนอกจากว่านะครับคุณเป็นรัฐบาลที่ห่วยแตกไร้ประสิทธิภาพไร้ความสามารถถึงไม่กล้าดำเนินนโยบายของตัวเองนะครับแล้วอ้างว่าคนนั้นค้านคนนี้ค้านคนนั้นฝางคนนี้ขวางเพราะตัวเองไม่มีสมองไม่มีปัญญาเองหรือเปล่า ทำเลยครับอำนาจอยู่ในมือทำไมไม่ทำล่ะครับ นายกรัฐมนตรีสวนปปชเนี่ยไม่มีอำนาจหน้าที่ขีดเส้นแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ตจะให้ใครเป็นเรื่องของรัฐบาล เศรษฐาน้อมรับคำเสนอแนะปปช.ปิดช่องทุจริตดิจิตอลวอลเล็ตนะครับ แจ้งถกบอร์ดชุดใหญ่ตั้งอนุนะครับดูแลอยู่แล้วสวนปปช.ไม่มีหน้าที่ขีดเส้นยันอำนาจรัฐบาลแจกกลุ่มเปราะบางตามนิยามข้องใจแค่ไหนคือเข้าเกณฑ์ 7 กุมภาพันธ์ 2567 เมื่อเวลา 15:35 น.ที่ทำเนียบรัฐบาลนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังให้สัมภาษณ์กรณีที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือว่าปปช.แถลงความเห็นและข้อเสนอแนะนะครับเกี่ยวกับโครงการเติมเงิน 10,000 บาทผ่านดิจิตอลวอลเล็ตว่า อ่านจาก red line คร่าวๆเรื่องของการทุจริตในการประชุมของคณะกรรมการชุดใหญ่ในเรื่องนี้คงมีการตั้ง คณะอนุกรรมการขึ้นมาดูแลเรื่องนี้โดยเฉพาะยืนยันว่าต้องตอบคำถามเรื่องนี้ให้ได้ผู้สื่อข่าวถามว่าข้อเสนอแนะนะครับส่วนหนึ่งนะครับเหมือนต้องการให้รัฐบาลระมัดระวังเรื่องของการแจกเงินนายเศรษฐากล่าวว่าระมัดระวังอยู่แล้วอย่างที่ตนเรียนจะมีการตั้งคณะอนุกรรมการมีกลไกที่ชัดเจนสามารถตรวจสอบได้ทุกขั้นตอนเมื่อถามว่าจะมีการส่งเรื่องให้คณะกรรมการกฤษฎีกาดูด้วยหรือไม่นายเศรษฐากล่าวว่าคิดว่าคณะทำงานคงทำ ทุกอย่างที่ต้อง เป็นไปการปกป้องและดูแลเรื่องผลประโยชน์อย่างสูงสุดของพี่น้องประชาชนอาทิตย์หน้านะครับจะมีการประชุมคณะกรรมการชุดใหญ่อีกทีหนึ่งหลังจากนั้นคงจะมีการแถลงใหญ่ เมื่อถามว่าเกี่ยวกับเรื่องของงบประมาณนะครับทางปปช.แนะให้กลับมาใช้งบประมาณประจำปีปกติดีฝ่าการออกพรบกู้เงินนายเศรษฐากล่าวว่าอันนี้เดี๋ยวต้องไปคุยกันก็เพิ่งจะทราบเหมือนกันเมื่อถามว่านะครับจะเป็นไปได้หรือไม่นายเศรษฐากล่าวว่ายังไม่ทราบยังไม่ได้คุยกัน ครับต้องดูความเหมาะสมก่อนนะครับเมื่อถามถึงข้อเสนอแนะปปช.ถึงขั้นให้ปรับหลักเกณฑ์แจกเฉพาะกลุ่มเปราะบางหรือผู้มีรายได้น้อยนายเศรษฐากล่าวว่าก็จะต้องไปดูเรื่องของหน้าที่และสิ่งที่ปปช.บอกว่าอย่างไรและเหตุผลคืออะไรซึ่งก็ต้องดูหน้าที่ของปปช.คือการตรวจสอบ ทุจริตประพฤติมิชอบใช่หรือไม่ส่วนนโยบายว่าจะให้ใครบ้างเป็นเรื่องของรัฐบาลเป็นหน้าที่ที่เราจะต้องคำนึงถึงและน้อมรับคำและข้อสังเกตเรื่องของการทุจริต ตนเน้นตรงนี้มากกว่าที่เกี่ยวข้องกับทางปปช.เพื่อให้ปปช.สบายใจว่าตรวจสอบได้ทุกขั้นตอน อย่างที่บอกเรื่องของคนเปราะบางนะครับเริ่มจากวันแรกที่เราพูดคุยกันว่าตรงไหนคือกลุ่มเปราะบางตรงไหนคือไม่เปราะบางนะครับถ้าผมบอกว่า ต่ำฝ่า 20,000 บาทเปราะบางนะครับถ้าสูงกว่า 20,000 บาทไม่เปราะบางนะครับหากคุณได้เงิน 20,000 บาทคุณจะโต้เถียงหรือไม่เพราะผมก็เปราะบางเหมือนกันนะครับผมก็มีหนี้สินเยอะที่ต้องการการกระตุ้นเหมือนกันใช่หรือ เหมือนกันใช่ไหมอันนี้เป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนเหมือนกันฉะนั้นปปช.หน้าที่ของท่านก็คือเสนอมาในเรื่องของการทุจริตต้องระมัดระวังน้อมรับนะครับคำเศรษฐากล่าวแล้วที่รัฐบาลกำหนดนะครับ มีรายได้ 70,000 กับต่ำกว่า 70,000 นะครับ มันก็เหมือนกันและหลักการเดียวกันอะ เมื่อถามว่าจุดหนึ่งในเรื่องของการหาเสียงบอกว่าจะไม่กู้แต่สุดท้ายประกาศออกเป็นพรบกู้เพื่อจะใช้ในโครงการดังกล่าวตรงนี้จะอธิบายอย่างไรนายกกล่าวว่าก็ต้องอธิบายให้ได้และต้องอธิบายให้เข้าใจขอดูทางออกสุดท้ายก่อนเมื่อถามว่าความเห็นของปปช.แบบนี้ไม่ได้ทำให้รัฐบาลปรับเปลี่ยนความคิดหรือไม่นายกกล่าวว่ายืนยันทุกความคิดเห็นเราต้องคำนึงถึงใหม่หมดเมื่อถามว่ามั่นใจหรือใช่หรือไม่นะครับว่าจะผ่าวิกฤตนะครับความเห็นต่างตรงนี้ไปได้และสามารถแจกเงินดิจิตอลได้นายกกล่าวว่าตนว่าเป็นเรื่องสำคัญในสังคมไทยเราเองเป็นรัฐบาลมาจากการเลือกตั้งมีพี่น้องประชาชนให้การสนับสนุนความเห็นต่างเป็นเรื่องที่สังคมต้องยอมรับได้ ความเห็นต่างเป็นเรื่องที่เราต้องบริหารนะครับความคาดหวังนะครับซึ่งกันและกันต้องอยู่ในกรอบของกฎหมายและความไม่ก้าวร้าวซึ่งกันและกันฉะนั้นตรงนี้ต้องบริหารกันไปนะครับเมื่อถามว่ารู้สึกหรือถูกบีบให้ถอยหรือไม่นายกรัฐมนตรีกล่าวว่าไม่มีความกังวลใดๆทั้งสิ้นเป็นหน้าที่ที่ต้องบริหารจัดการเรื่องนี้อยู่แล้วอันเนี้ยนะครับผมบอกเลยครับว่าอย่างที่ผมเคยพูดและเคยย้ำเสมอหลายๆคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยที่ผมออกมาเนี่ยเพราะผมขัดฝางผมค้านในเรื่องของการแจกเงินดิจิตอลผมไม่ได้ขัดขวางผมไม่ได้ค้านแต่ผมนำเสนอ ในข่าวที่เกิดขึ้นสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นวิเคราะห์ในสิ่งที่เกิดขึ้นวิเคราะห์ในข้อกฎหมายวิเคราะห์ในการให้สัมภาษณ์ของแต่ละคน คำถามคือ ผมเป็นประชาชนตัวเล็กๆจะคัดค้าน การแจกเงินดิจิตอลได้เหรอครับผมจะฝางไม่ให้รัฐบาลแจกเงินดิจิตอลได้เหรอครับถ้าผมสามารถทำได้นี่รัฐบาลห่วยแตกสิ้นดีครับรัฐบาลไม่มีสมองครับรัฐบาลไร้ประสิทธิภาพมากครับถ้าผมแค่เป็นประชาชนออกมาพูดออกมาเปิดช่องแล้วพูดไปพูดไปพูดไปเนี่ยสามารถขวางการแจกเงินของรัฐบาลได้นี่โอ้โหแสดงว่าผมนี่โคตรเก่งเลยผมนี่โคตรอัจฉริยะเลยเป็นไปไม่ได้ครับเป็นไปไม่ได้รัฐบาลมีอำนาจเต็มในการที่จะออกนโยบายอะไรก็ได้ย้ำรัฐบาลมีอำนาจเต็มในการที่จะออกนโยบายอะไรก็ได้รัฐบาลมีอำนาจในการบริหารงบประมาณเนี่ยยังไงก็ได้บริหารแบบไหนก็ได้นะครับแล้วแต่รัฐบาลเลยจะเอาไปถลุงเล่นก็ได้นะครับจะเอาไป แจกสุรุ่ยสุร่ายก็ได้จะเอาไปทำอะไรทำได้หมดครับนะครับไม่ต้องกลัวครับรัฐบาลมีอำนาจเต็มแต่จะผิดกฎหมายหรือเปล่าเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะแต่รัฐบาลมีอำนาจเต็มก่อนนะครับเอาอำนาจของรัฐบาลก่อนรัฐบาลมีอำนาจในการออกเป็นพรกเงินกู้ก็ได้ออกเป็นพรบเงินกู้ก็ได้นี่คืออำนาจของรัฐบาล รัฐบาลมีอำนาจเต็มในการจะทำเรื่องพวกนี้อยู่แล้วแต่รัฐบาลจะกล้าทำหรือเปล่านะครับจะกล้าทำหรือเปล่านี่อีกเรื่องนึงนะครับสิ่งที่รัฐบาลทำจะผิดกฎหมายหรือเปล่านี่เป็นอีกเรื่องนึงเพราะมันมีข้อกฎหมายกำหนดอยู่เพื่อไม่ให้รัฐบาลไหนก็แล้วแต่เข้ามาเนี่ยแล้วถลุงงบประมาณเป็นว่าเล่น ออกนโยบายที่ทำให้ประเทศเสียหาย ทำให้วินัยการเงินการคลังของเสียหายเขาถึงได้มีข้อกฎหมายบังคับอยู่เพราะฉะนั้นในเรื่องของอำนาจของรัฐบาลสามารถทำได้โดยไม่มีใครสามารถมาขวางได้หรือไม่มีใครสามารถมาคัดค้านได้ในอำนาจในการของรัฐบาลในการทำนโยบายอะไรก็แล้วแต่ย้ำนะครับว่าอำนาจในการออกนโยบายรัฐบาลสามารถออกได้นะครับแต่จะผิดกฎหมายหรือเปล่านี่อีกเรื่องหนึ่งผมถึงได้พูดและย้ำเสมอว่านโยบายดิจิตอลวอลเล็ตนี้ถ้าเป็นประโยชน์ต่อประชาชนเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติไม่ผิดกฎหมาย รัฐบาลลุยทำเลยครับและปปช.ที่ผมอ่านแล้วครับแล้วก็ทำคลิปแล้วออกมาพูด ที่ปปช.เขาบอกเนี่ยปปช.ไม่ได้คัดค้านไม่ได้ฝางแต่เขาให้ข้อเสนอแนะชี้นำและนะครับเขาให้ทางป้องกันว่ารัฐบาลนะครับเสี่ยงที่จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เสี่ยงที่จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้เสี่ยงที่จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้นั่นก็คือ เขาเปรียบเสมือนว่าเฮ้ยเขาชี้ช่องให้นะและให้รัฐบาลไปดูเพื่อไม่ให้เกิดความเสี่ยงปิดปิดปิดเพื่อให้ดำเนินนี้โครงการเนี่ยมารอบคอบไม่ผิดกฎหมายนะเป็นไปตามและเป็นวัตถุประสงค์ที่ตรงนะและเกิดประโยชน์ต่อประเทศชาติเกิดประโยชน์ต่อประชาชนนี่คือสิ่งที่ปปช.แนะนำ ถูกต้องไหมแต่รัฐบาลไม่จำเป็นต้องฟังถ้ารัฐบาลคิดว่าเฮ้ยตัวเองมีสมองดีฝ่าปปช.นะครับสิ่งที่ตัวเองทำเนี่ยเป็นประโยชน์ต่อประเทศชาติเป็นประโยชน์ต่อประชาชนนะไม่ผิดกฎหมายลุย ไม่เห็นต้องซีเรียสเลยครับ ถึงได้บอกไงครับว่าประชาชนหรือคนที่มาเม้นในช่องผมบอกว่าผมค้านผมขวางเนี่ยนะครับผมบอกเลยอย่างโง่ครับ ผมไม่ได้ค้านผมไม่ได้ฝางและผมไม่สามารถค้านได้ฝางได้อย่าบอกว่าเฮ้ยเพราะทุกวันนี้ที่รัฐบาลยังแจกเงิน 10,000 บาทไม่ได้เนี่ยเพราะคนนั้นมาขานเพราะคนนี้มาขวางก็เลยทำให้แจกไม่ได้ อย่างโง่ครับอย่างโง่ครับรัฐบาลไม่กล้าทำเองหรือเปล่า นโยบายรัฐบาลเป็นคนสามารถทำเองแล้วไม่ทำแล้วบอกว่าคนนี้คนนี้คนนั้นฝางคนนี้ขวางถ้าผมฝางรัฐบาลได้นะผมนี่โคตรอัจฉริยะเลยแสดงว่าผมเก่งกว่ารัฐบาลเยอะนะครับที่สามารถขวางนโยบายของรัฐบาลได้เนี่ยมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าเดี๋ยวอัปเดตให้ฟังครับ